เขาจะมาดิกินทุกคนมาดิกินเขาเลยตอนนี้หาของช้ามาหาสุหรนณบุมีอย่างหัวส่งปั้มหน่ำเลยมีแต่แข็งน้ำด้วยซีนะได้ต้องชี้หรือปล่าคะท่านผู้ชมพนกตกก็พน เสียาเหือแตเหือเตน่าจะคนตกไปที่โอ้โห<อ>เนอะเปนะไรที่บอกใส่กับ่บุคือกันตัวหน่อยได้ลองตัวหน่อยกูเนาะเสียมเป็นอะไรถ<อ>ามหาปั่มส่งตลอดซ้ายแลยบุหัวม,มันในปั่มส่งบ่ส่ง สื่อหันหันจีนเด็กตัวนี้เงียบกว่าเนาะมันน้อยสิได้ใดๆมันน้อยตัวได้มันใหญ่ชาเขาซื้อตัวใดสัมันดีกว่าสัมพันกันคงยี่ห่อเดียวกันถ้าแค่ตัวนี้มันถือกว่าเออตัวนี้มันน้อยแห้งแห้งบัวซ้ำตัวนั้นบอกง่ายงซะตัวนั้นแห้งกลัวตัวนี้บย่าแห้งซ้ำตัวนั้นอืมแล้วจะเอาเชลตัวนี้แหละตัวไหนเนาะ มีหนังนนงสือมันบอกหนังสือคู่มือมันมีอ่บ่โอ้มีล้วเป็นเก็บต้องซื้อคู่มือมันแเป็นภาษาจีนใช่บ่จิ๊บก็มีอยู่บ่อยเราเมียนซ้ำอย่างแล้วก็จอดที่หัวเองเนาะ แข่งน้ำนะคในี่ก็มีคล้ายเหมือนปาโอเค,อเ,คเอาอันนั้นมาโอนบัน,นโอนมะต้าโอนโอนเลย น้อยเปียกฝนอีกแล้วท่านผู้ชมเปียกฝนอีกแล้วจะมะั่างแข่งหนำบัดเทนเอาสองพันลิตรโอ้ยสภาพเบิร์นจะบดได้เลยท่านเปียก่อยยาวเลยยังนี่ปักสองนะทุกคนเดี๋ยวสิทำเบิ่งก่อน ปั๊มน้ำกับปั๊มน้ำที่พุกคาที่แบบว่าคุรักทุเลแห้งม่ซื้อก็ได้ลูกงามว่ะสีดำเนี่ยมามาสีดำเนี่ยไปสิปีจะคิวว่ะ อันนี้หน่วยถูกไหมครับต้นตัวสีดำนี่เด่นนี่ตัวนี้เนี่ยใช่แล้วพี่ทำทางหนาสิเนี่สองหมื่นไปจะเก็บเงินกับเบอรงไหนกับประมาณใจแต่ละตัวนี้นะมันมันก่อพันสามอืม นีเก้าพันสามเดี๋ยวลวค่ะมีอุณหภูมิพร้อมรับอุณหภูมิพร้อมกัน Đôi này có chữ phần mượn đi đâu Mượn 3 lõi Mượn 3 lõi? 1มื 12, 1> 12, ่นสองสามร้อยมืนสองพันสามร้อยมันมีระปับปับปัระดับในนีน้เลยถ้ทาทำกร,ระ่ปามาขายเนาะอันนี้สองพันจะแค่ขายไปนะรนมันมีเพรบมี่เอาเมื่อส่งพอ้อมกันมืน่นมันหนัก สอนเที่ยงก็่อให้ทุกคนล้างมั้งไงอันนี้ก็จะมาจะส่งของเมืองนี้ทุกคนมาหอดีฝ่อมไปมีฝนดูหันจนเปียกอจริ้ไปมีฝนเลยจนมืดจนคดำ ตอ,ออตอนนี้มันเราพกมือแลยเด้อทุกคนแลนจันคูดังสะเทือนมาเลยซิลิโคนซิทัลูออกมาแล้วปวดปวดตอนนี้ คนสิลัดจกคนสิลัดแต่ยังที่ยาหนทางมืดมากเพราะฉันก็มาคนเดียวด้วยปกติก็เคยเที่ยวอยู่แต่แต่ไม่นี้กูซื้อแบบเป็นดันยานนะท่านอมมีบ้านคนเลยได้นิชิดถอยลังกับมาได้อยอดหน้ายัางเดียว